โอ้ยร้อนร้อน ร้อนจังเลยมาดับร้อนกับเจ๊น้ำกันดีกว่าเจ๊น้ำการค้าเติมเหรียญแมวราคาพิเศษเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องเจ๊น้ำและนอกจากนี้ก็ยังมีเกมอื่นอีกมากมายเลยนะสนใจแล้วก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับมากับผมตองทวิดีโอนะครับวิดีโอที่เพื่อนๆได้ชมกันเนี่ยนั่นก็คือนะครับของรางวัลของ สัตว์ขี่นั่นเองนะครับภาพที่เพื่อนๆเห็นนี้คือสัตว์ขี่เทพนะครับซึ่งเป็นของรางวัลนะครับสำหรับ กิลด์ที่ชนะ การแข่งขันกิลด์ลีกนะครับของเซิร์ฟไต้หวันนั่นเองนะครับ คือที่เซิร์ฟไต้หวันเนี่ยเขาเปิดมาสักพักหนึ่งแล้วใช่ไหมครับเขาก็มีการนะครับเอากิลด์นะครับที่อยู่ใน rank Sun เนี่ยนะฮะของแต่ละเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเข้าไปทำการแข่งขันกันนะแล้วก็เพื่อหาผู้ชนะว่า กิลด์ไหนนะครับที่เป็นอันดับหนึ่งในการเล่นกิลด์ลีกนะครับของเซิร์ฟไต้หวันนั่นเองนะครับซึ่งของรางวัลเนี่ยสมาชิกในกิลด์เนี่ยก็จะได้รับเป็นสัตว์ขี่นะครับเท่ๆแบบนี้ไปเลยนะครับบอกเลยว่าเท่มากนะครับ นี่ฮะมันคือ kentauros ครับ kentauros ตัวนี้เนี่ยก็ มีออร่านะครับแล้วก็ ผมเข้าใจว่า อันนี้เนี่ยมันเป็นการแข่งที่เป็นซีซั่นที่2แล้วด้วยนะครับคือซีซั่นแรกเนี่ยเขาก็แจกอันนี้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าสมาชิกคนไหนนะครับหรือกิลด์ไหนเนี่ยที่สามารถนะครับ ป้องกันแชมป์ได้หรือได้แชมป์2สมัยเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยเดี๋ยวให้ดูสักนิดหนึ่งนะครับนี่ครับ คุณสามารถที่จะเปลี่ยนสีได้ด้วยโอ้โหซึ่งบอกเลยว่ามันเท่มากนะครับเนี่ยสีขาวอันนี้ก็คือแบบว่าโอ้โห เท่บริสุทธิ์นะฮะสีม่วง แอบโกงนิดๆนะครับสีชมพูก็น่ารักฟุ้งฟิ้งนะครับสีแดงก็สดใสร้อนแรงนะครับ แล้วก็นี่นะฮะสีนี้ผมชอบมากเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าสีน้ำเงินดำๆนะฮะก็น่าค้นหาแล้วก็สุดท้ายคือดุดันนะครับสีออกเทาๆดำๆนิดนึงน้ำตาลน้ำตาลหน่อยๆนะครับก็ เรียกได้ว่าสวยทุกสีเลยนะครับแต่คุณจะเปลี่ยนสีได้เนี่ยก็ต้องได้สองสมัยนะได้แชมป์2สมัยนะครับโอ้ถือว่า เท่มากจริงๆนะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของสัตว์ขี่ในเซิร์ฟไต้หวันนั่นเองนะครับซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่า เซิร์ฟ global ของเราเนี่ยจะมีจัดการแข่งขัน guild league แบบนี้หรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่าน่าจะมีนะน่าจะมีนะครับเพราะว่ามันกระตุ้นนะแล้วก็เป็นการโปรโมทในเรื่องของเกมด้วยแล้วก็ทำให้ผู้เล่นมี passion ในการเล่นมากขึ้นด้วยนั่นเองนะครับคิดว่าน่าจะมีแต่ว่าของรางวัลเนี่ยสัตว์ขี่เนี่ยก็ยังไม่รู้เหมือนกันถ้า Developer ทีมงานขี้เกียจเขาก็จะก๊อปโค้ดของไต้หวันเนี่ยที่เป็น kentauros เนี่ยมาเลยนะฮะก็ง่ายดีนะครับหรืออาจจะเป็นอย่างอื่นยูนิคอร์นเปกาซัสอะไรก็ว่ากันไปนะอันนี้ก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไปนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็คือจะพูดถึง Time Space นะครับคือปัจจุบันนี้เนี่ย เซิร์ฟเราเนี่ย Time Space เนี่ยมันยังเป็นการตีบาโฟอยู่นะครับแต่ว่าในอนาคตเนี่ยเมื่อเลเวลโลกเราสูงขึ้นนะครับ90 บวกแล้วก็มีการอัพ patch เป็น patch Glass Helm เนี่ย บอสที่ตีใน Time Space เนี่ยนะฮะมันจะเปลี่ยนไปครับท่านผู้ชมนะครับมันจะเปลี่ยนไปนะครับกลายเป็นเจ้า mutantdragon หรือว่า มังกรปีกเดียวแขนเดียวนั่นเองนะครับ mutantdragon ภาคนี้นะครับก็เป็นขนาดใหญ่นะครับส่วนธาตุเนี่ยก็น่าจะสลับกันเหมือนกับบาโฟเนาะแต่นี่ที่เห็นนะคือมันคือธาตุดินนะครับผมก็สันนิษฐานว่าคือปัจจุบันบาโฟเป็นไฟกับลมใช่ไหมมันจะสลับไฟกับลมไฟกับลมไฟกับลม แต่ถ้าเป็น mutantdragon เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นดินกับน้ำนะเพราะอันนี้ดินนะฮะอีกอันหนึ่งก็ควรจะเป็นน้ำเนอะไหมนะครับแล้วก็เผ่าเป็นเผ่ามังกรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราสามารถจะเตรียมไว้ได้คือการหาซื้อการ์ดมังกรเขียวอันนี้นะฮะ นี่ครับการ์ดมังกรเขียวอันนี้นั่นเองนะครับก็คือจะตีเผ่ามังกรแรงขึ้น 20% นะครับอันนี้ก็อย่าลืมเตรียมเอาไว้ด้วยเพราะอนาคตเนี่ยจะได้ใช้ตีใน Time Space นั่นเองนะครับ เอาละครับก็เดี๋ยวจะ ให้ดู Ares เนี่ยเขาตีนะฮะคือบอสเขา ตีแบบว่ากระจุยกระจายมากนะครับเอาบาโฟเทงเลยนะแล้วก็มีซามูไรนะครับ อันนี้เนี่ยผมคิดว่าเขาเป็นไนครินะฮะไนครินะครับ ก็กดดาบธาตุไฟแน่นอนนะฮะเคลือบธาตุไฟแล้วก็ซัดเลยนะฮะโอ้โหตีแบบว่า ใส่ไม่ยั้งนะครับ mutantdragon เนี่ยภาคนี้ค่อนข้างตัวใหญ่นะคือปกติภาคอื่นมันก็ไม่ได้ตัวใหญ่ขนาดนี้เนาะ บางเวอร์ชันก็เป็นขนาดกลางด้วยนะฮะแต่เวอร์ชันนี้เนี่ยโอ้โหเป็นขนาดใหญ่เลยนะฮะ แต่เขาตีแบบโหโหดจัดมากเลยนะฮะ เหลือ 60% นะ ปึ้งอันนี้เขาซัดไปทั้งหมดเนี่ย126 ล้านนะฮะโอ้โหไฟหลอดนี่ก็29 ล้านแล้วนะฮะ รุนแรงเหลือเกินนะครับ ก็รีวิวก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เผื่อใครที่ อยากจะดู Ares เนี่ย เขาตีแบบเต็มๆนะครับเอาละครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ